หยุดดูคลิปสักแป๊บ ใครอยากมีไอดีเทพๆ ตัวดีๆ rank สูง win rate สวย ไว้เล่นราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท พี่ขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยไม่โกง ทางช่องพี่รับประกันความปลอดภัยได้เลย ใครสนใจ ไอ ดี ทักไปทางเพจได้เลย พี่จะทิ้งลิงก์เพจที่ใต้คลิปนะครับ
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ วันนี้ก็มาวันนี้จะมารีวิว skin แหละ มันอยู่ในกิจกรรมเติมคูปองครบกำหนดรับฟรี skin ใหม่ แล้วก็ลูกแก้ว ลูกแก้วมิติเนาะ ก็เอาไว้แลกที่เห็นก็มี skin ของคาเฟนี่กับอลิส แต่เราอยากได้ skin ของอลิสก็เล่นอลิสบ่อยอยู่ ก็เราว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะ แล้วพอสะสะสมเนี่ย login ครบ เจ็ด วันก็ได้ของ อันนี้เป็นบัตรเช่า skin ของ
จงยอมรับชะตากรรมที่ข้ามอบให้ซะ
อเลสเตอร์เนาะ ก็วันนี้ก็มาทำคลิปรีวิว skin ของอเลสเตอร์ทุกคนดูกัน โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเข้าไปดูตัวเกมกันเลย
นี่คือโชคชะตาที่กำลังรอเจ้า
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมกันเนาะ มาดู skin นี้ของ Aleister กัน ก็ skin นี้เป็น limited สีเขียวเนาะ ก็อาจจะมีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษเนาะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แต่เราว่าชุดก็เท่ดีเหมือนกัน เอาล่ะครับ เข้ามาในเกมก็บอกว่านาคอนเมส้มกันเลยทีเดียว แต่คนที่บอกเป็นตัวฮยาเตะเอง
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้ได้
<laughs> อะไรเนี่ยเราว่าดูจาก skin แน่เลย ไม่ได้ดูจาก ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะค่อยๆเล่นไป เอ้ย มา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  เฮ้ย เฮ้ย มากังก้า จริงมากังก้าใน Warrior Pass ซีซั่นล่าสุดก็ เราว่าชุดเท่ดีนะ แต่เสียดายไม่มีเอฟเฟกต์กันเนาะ เป็นแค่เปลี่ยนชุดเฉยๆ ก็อาจจะดูเข้าแล้วมั้งกับ skin ของนาเอ้ยของมากังก้า โอเค เดี๋ยวเราไปช่วยข้างล่างหน่อยละกัน มากังก้าห้าวเหรอ ก้าห้าวเหรอ
จงอย่ากระพริบ
อ้าว มากังก้า โอ้โห โอ้โห โดนยำ โอ้ย สี่ลุมมากังก้า สี่คนเลยจ้า
ขอให้โชคอยู่ข้า
<laughs> อะไรเนี่ย เขาเริ่มขิงกันแล้วเหรอ ยังเริ่มไปถึงเท่าไหร่เลย เพิ่งเริ่ม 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 ค่อยๆ ค่อยๆ อุ้ย first blood ไปแล้ว เอ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้ย ฝั่งนั้นโหดจัง เอาไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยไปช่วยกำลังไปช่วย
เจ้าจะ ไม่มีวันรู้ว่าคิดอะไรอยู่
อืมออกรองเท้าไม่ถึงไหนเลยอะไม่ต้องช่วยละปล่อยไป ไปช่วยเลนกลางดีกว่า เดี๋ยว creep ชนเลนละ เออ เล่น mage ก็คือแบบ mana แบบเสียเยอะจริง เอ้ย โอเค วางไว้อุ้ย โอเค เรียบร้อย โอเค มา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 
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้ได้
ข้างล่างก็ได้ มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาแย้วมาแย้วโอ้โห โหดอยู่นะ โหดอยู่นะ นี่เอ้ยเราจะบอกไม่มี ulti ulti อัพถึงพอดีเลย อ้าว มาหลอกก็โดดล็อกสิคะโอ้ยเสียดาย ป้อมไม่ยิง โอ้โห โอ้โห เสียดายมาก เอ้ย มาหลอกก็ขยันโดนดึงจังเลย
An enemy has been defeated.
เอ้ย
An ally has been defeated.
มามามาโอ้โห ก็คือเราได้คิวหนึ่งก็คืออีกฝ่ายคิวไปสองแล้วอะเร็วไปเป้า ค่อยๆเล่นหน่อยสิ
An ally has been defeated.
โอ้ย เรายิ่ง ไม่ค่อยมีได้เล่นอันนี้อยู่ Aleister นานๆจะมาเล่น Aleister สักทีหนึ่ง
An ally has been
ป้อมเลนมังกร
มามา
defeated.
ของเราถูกโจมตี
มามามา มาอยู่ไหน เอาอีตกใจนะ <laughs> ตกใจนะ เอาใหม่เอาใหม่ เพิ่มเพิ่มเพิ่มบอกแล้วอะไรเนี่ย <laughs> นครเมสส้มมาเหรอ แต่ skin Dimension Breaker มันสวยดีนะจริงๆ มันเปลี่ยนเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีเอฟเฟกต์ในการเปลี่ยนแผนที่ด้วยแล้วว่าอันเนี้ยถือว่าเป็น หนึ่งในที่ว่ามันอย่างอย่างโอเคอย่างมากๆเลยนะ แต่ ข้อเสียคือเราเล่นไม่
An enemy has been defeated.
เป็นเราก็เลยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ คือถ้าแบบถ้าเล่นได้ก็คืออยากน่าลงทุนอยู่นะ เออ แต่ก็เดี๋ยวดูรอดูกันไปแล้วเรื่อยๆแล้วกันสำหรับเกม
An enemy has been defeated.
นี้ โอเค จัดการมาหลอกไปได้แล้ว เย่ไฮยาเตะ นายคือความหวังของทีม <laughs> เร็วเร็วเร็วชน creep creep ชน โอ้โห ที่จริงอะ Aleister เราว่า จะบอกไงเนี่ย มันแบบที่จริงดูมันโหดมากเลยนะ มี skill ในการล็อก แต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างมันเลยดูแบบ หรือเราเล่นไม่ค่อยเก่งเลยนะเหมือน Aleister จริงมันก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นง่ายอะดูดิ วางไว้สอง skill แป๊บเดียวก็เคลียร์ creep ได้ละก็ค่อนข้างเคลียร์ creep ไวนะ เรารู้สึกอยู่ แต่เรารู้สึกเราไม่ค่อยถนัดยังไงก็ไม่รู้
An ally has been defeated.
เอ้ยอ้าว อ้าวอ้าวโอ้ยว่าจะเข้าไปล็อกไฮยาเตะซะหน่อย อดเลย ไม่เป็นไรค่อยๆเล่นกันไปแล้วกันเนาะ จะว่าไปก็ไม่ได้ไฮยาเตะนานเหมือนกันเนี่ย น่ากลับไปเล่นอยู่ เออ พูดไปไม่ได้เล่นนานละ อยากเล่น เดี๋ยวค่อยหาจังหวะเหมาะๆไปเล่นแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็เคลียร์ creep ไปก่อน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
คร่าวๆ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอเคมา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 
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เข้ามาไหมเข้ามาไหม โอ้โห
An ally has been defeated.
โอ้ยอีกนิดเดียวเอง โน่ ulti ยังไม่แรงพอ โอ้ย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 อยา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 ไฮยาเตะ อย่าแกล้งกันอย่างนี้ อย่าแกล้งกันอย่างนี้โอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แย่จุงแย่จัง
An enemy has been defeated.
เอ อโอเค assist ก็ยังดีอะ โอ้โห skill หมดแล้วอะ
An ally has been defeated.
ไอ ulti เราได้แล้ว เอาสิ ulti เราได้แล้วเข้ามา เข้ามาหาเรา
An enemy has been
ได้นะ
ฝากดูแลเลนมังกรของ
defeated.
โอ้ย
เราถูกโจมตี
ระวังเนื้อระวังตัวสุดๆเอ้ยเลยเอ้ยหนีไปหนีไปสิ หิวแหละ เช้าแล้วมันหิวแหละเข้าใจได้
เรากำลังถูกโจมป้อม
An
เรา
เอ้ย
ally has been
กำลังถูกโจมตี
โอ้โห
defeated.
แย่จุง โอ้ย โอเคเดี๋ยวออกบูมซิกโอ้ยลืมไอ้นี่มันก็จะไปออกตัดเลือดตลอดเลย โอเคโอเคโอเค น่าจะพอได้ระดับหนึ่งหรือเปล่า เอาเหอะนี่เล่นแบบพยายามรักษาชีวิตแบบสุดขีดมากๆเลยนะเนี่ย จะรอดหรือเปล่านะ ค่อยๆค่อยๆเอ้ยมา โอเค
รีบไปกันป้อมก่อน
มามา skill หนึ่ง skill สอง โอเคต่อ โอเค
ต้องการกำลังเสริม
โอ้ยยังเหนื่อย โอเคเดี๋ยวค่อยๆเอาลงล่างแล้วกันเนาะ
Your tower has been destroyed.
ไอ้ลงล่างลงล่างลงล่าง โอ้ โอ้ยไม่โดน โอ้ยโอเค
An enemy has been defeated.
เยี่ยม โอ้ยเสียดายฮายาเตะนิดนึง
An ally has been defeated.
โอ้ยลุ้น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 
Slain the Slayer.
ยังไงก็โอเคอยู่นะระดับหนึ่งสำหรับเกมนี้ โอเค ไปแล้วเดี๋ยวจะไปออก
An ally has been defeated.
ของให้ได้ เฮ้ย <laughs> อยากได้คิวบ้างอ่ะไม่ได้คิวเลยอ่ะดาร์กบุกแล้วเหรอ มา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 โอ้ยมากังกะ ไม่โดน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เขาเปล่านะให้คิดว่าเราล็อกเหรอ <laughs> เขาเปล่านะ เพิ่งตอบก็จะจำส่วนบทสนทนาเก่า ได้ไหมนะได้แหละโอ
Your team has destroyed a tower.
เคได้บูมสติ๊ก
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวออกตัดเลือดต่อเลยก็คือเน้นๆก็คือออกตามที่เขาแนะนำแหละไม่ได้ออกอะไรเองเลย
An ally has been defeated.
จริง Aleister มันมีข้อเสีย
An ally has been defeated.
อย่างแบบใหญ่หลวงก็คือตัวบางมากๆบางจริงๆโดนล้วงก็คือเละแล้วอ่ะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ก็เวลาเดินก็นี่นี่ก็พยายามเล่นแบบว่าพยายามเกาะเพื่อนนะแต่ก็ บางทีก็คิดว่าน่าจะไปเคลียร์ creep มากกว่าอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบไม่ได้เกาะเพื่อนบ่อยเนาะ ที่จริงก็หลังๆก็รับบทเคลียร์ creep บ่อยอะเล่นหลายรอบอะ
จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายจะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ
เออไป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  ไม่รู้จะได้อะไรเปล่ามา กังก้ามา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห อ่ามา เข้าเป่าเข้าเป่า ไม่เข้าก็ไม่เข้า มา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  เฮ้ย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 
An ally has been defeated.
อุ้ยคิวจะดึงได้เตรียมกดล็อกแล้วนะ โอ้ยเสียดาย อะไรเอามาเอามาเอามา ฮึบอุ้ย
ฉันจะไปเลน
ไม่ได้ไม่โดนใครเลยอ่ะเศร้าจุยเศร้าใจ
Dark Slayer
เออ เออ เอ้ย ล็อกล็อกล็อก เออ คิวคิวโอ้ยคิวไม่ได้ โหดเกิน ไอเนี่ย ทาร่า โอ้
Double kill.
ลงยังไม่ตายเลย แย่แล้ว ต่อไปฉันนั่นเลยเหยื่ออะไรต่อไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออโอเค โดนข่วนนิดหน่อยไม่เป็นไร มา เตรียมออกตัดเลือดแล้วนะ
หนีพ้นเส้น
ไอ้พวกที่มีชาลงทาร่าอะไรที่มีตัดที่มีแบบฟื้นฟูโหดๆเดี๋ยวระวังระวังไว้ <laughs> แต่จริงตัดเลือดก็ไม่โหดเท่ามากังก้า อยากเล่นมากังก้าเลยฮะ แต่ก็นะ จริงเราเลยพยายามเล่นมากังก้าก็อืม
creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ก็ยังไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ <laughs> พยายามอยู่หลายรอบแหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆเล่นไปแล้วกันเนาะ อะไรเนี่ย
ขอให้
ยังไงฮายา อืม
ข้า
เอาเถอะเอาเถอะ เอ้ย Dark Slayer มา มามา เดี๋ยวจะล็อกให้ดู เช่นอย่างนี้ ไง ตัวอย่างการล็อก แต่ถ้าคิวไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์อะเนาะ
Defeated. Enemy bloodbath.
โอ้โหโอ้โห โอ้โห อ่า เพราะว่าอาจจะต้องออกอันนี้มาละ ฟอร์ตี้ โอ้โห อย่างโหดเลย เอาลงยากมากเลยทาร่า มันมีฟื้นฟูอ่ะ มันฟื้นฟูโหดด้วยประเด็น โอ้ย เหนื่อยเว้ย มา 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 นี่ไง โอ้ดูดิ จัดการดาร์กไม่ได้ อุตส่าห์ขาย อุตส่าห์ขายว่าแบบสอง skill เคลียร์ creep หมด อาจจะเคลียร์แค่ creep เนาะ แต่ว่าเคลียร์ dark ยากหน่อย โอ้ย เสียดาย เสียดาย ไม่เป็นไร มา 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 มา
เจ้าจะไม่มีวัน
เฮ้ย หายไปไหนกันหมดเนี่ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
รออยู่นะ มา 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 นี่เนี่ย นี่เนี่ย
ถอย
เออ ค่อยๆครับ โอ้ย ตกใจมากล้าปากมา เอ้ย เฮ้ย เอาไง เอาไง มา มา แก๊กเตรียมดึง แก๊กเตรียมดึง เรา เราเตรียม เราเตรียมแล้ว ไม่ได้เตรียมดึง เตรียมมอง ไม่ดึงด้วย <laughs> เพราะดึงไม่ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยคิดว่าแก๊กดึงได้เมื่อกี้เตรียมกดอันติแล้วนะ โอเค เคลียร์ dark อ่า dark ก็คือสอง skill ไม่ตายแน่ๆ ใช้ไปเยอะอยู่ ใช้เกือบหมดเลยเนี่ย โอ้ย กล้าก็ปล่อยพิษน่ากลัวเหลือเกิน แก๊กดึงสักหน่อยนิดดึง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 สักที ดึงสักทีจะล็อก แต่ก็อยากได้คิวมา ขอคิวบ้างได้เปล่า โอ้ยไม่มีใครคิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อาจจะได้ อืม ไม่ได้โอ้ยอ่ะ แก๊ก แง่ โอ้ย ไม่อยู่ก็ได้
ข้าเพิ่งจะเริ่ม
อยากได้คิวบ้าง ขอคิวหน่อยได้ อย่างเงี้ย เออ เอ้ย คิวได้คิว แอซิดอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
น้ำตาไหล เอ้ย ได้คิวแล้ว
You have defeated an enemy.
ดีใจ
An ally
ดีใจของนอกหน้าไปหน่อย
defeated.
โทษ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  นานๆจะได้คิวกับเขาบ้าง คิวยาก จัง Aleister เคยอยู่ในกรงขังนานมาก เพราะว่าไม่ได้เล่นเลย ไม่ใช่ตัวโปรดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ้าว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 เอ้ย
An ally has been defeated.
โอ้ assist ปะ เอ้ยน่ากลัวตีโอ้ยอย่าอย่าเข้ามาทาร่าอย่าเข้ามา โอ้ยน่ากลัวจริงๆเลย
จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ
อันติ กลางวงรอแล้วเอาไม่มาอีก โอ้ย <laughs> กะไม่ได้เลย ดักพุ่มเสียหน่อยอะไรเงี้ย ต้องรอทีมดักไหมแล้วค่อยดักด้วย แต่ไม่ต้องหรอกเอา
จงอย่ากระพริบตา
ค่อยๆไป โห คิวหนึ่ง assist เจ็ดนะยังโหด ยังโหดเลย
จงเป็นส่วนหนึ่งกับความว่างเปล่าซะ
มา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  ตีน้องนกหายไปดีไหมแต่ตั้งแต่ปรับ patch ใหม่แล้วว่าเขาปรับพุ่มกับนกเรายังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลย แบบพวกการให้คะแนนอะไรเราก็ยังไม่ค่อยชินเนาะก็ยังแบบบางทีก็ยังเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่แต่ก็แบบช่วงนี้ก็พยายามศึกษาอยู่เนาะ มันปรับ patch ใหม่มาก็ค่อยๆเล่นไปแล้วกัน
รู้ว่าคิดอะไร
มามามาโอ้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 ยบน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 
ฝากดูแลป้อมด้วย
An enemy has been defeated.
โอ้ยฟอเรนติโนจัดการมากังก้าเรียบร้อยแล้ว
An ally has been defeated.
มา
Shut down.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฮัลโหลดูหนูด้วยเวเลสไปนู่นแล้ว <laughs> ไม่ดูเราเลย ไม่เป็นไร ฮึบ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 ไม่โดนคิวก็พอละ
Enemy double kill.
โอ้ย double kill ทาร่าโหดเกิน ก็ไปหน้าเล่นทาร่าเหรอเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นทาร่าบ้างเลย <laughs> เล่นตัวแทงๆให้ทีมบ้างทีมจะได้มีโอกาสชนะเพิ่มสูงขึ้นแบบวงเล็บนิดนึง
Your tower has been destroyed. Enemy ultimate.
เอ้ยไม่โดนนะอืมเกือบจะได้ปิดฉากไอ้ไฮยาเตะแล้วอ้าวไม่โดน <laughs> เอ้ยไม่โดนนะเมื่อกี้ เขินเลย โอ้เอ้าแล้วนี่ก็ไม่โดนเอาละเริ่มเมาละ อ้าวอุ้ย
Has been destroyed.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นาคอสนี่เขาโหดจริงเนี่ย ไอพวกนาคอสพวกมูหลาดเนี่ยเรายังไม่ค่อยชินอยู่นะ โอ้โอ้ย ulti หมดอะ โอ้ยเดี๋ยวดีรอด เกือบไม่รอดแล้ว
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
โอ้ยเหนื่อย อะไรเอาไหมเรามีฟอเรนติโนอยู่นะเออ เวเลนเราก็มีมีตัวโกงๆนั้นเลย <laughs> แต่ดูจากสภาพสถานการณ์ทำไมดูเหมือนจะแพ้ <laughs> อะไรเนี่ยโอ้ย แย่แล้วแย่แล้ว มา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  โอ้ย น่ากลัวจริงๆเอ้ยมาโอ้ยล็อก ล็อกก็ต้องคิวได้นะไม่ได้อีก
Enemy onslaught.
อะ
ป้อมในของเรา
อะไรนี่เอ้ยล็อก
ถูกโจมตี
ไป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 
An enemy has been defeated.
เยี่ยมไฮยาเตะสุดยอดแต่ป้อมเราไปแล้ว
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจ้มตี
โอ ยน่าชีวิต
Enemy double kill.
มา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  โอ้โแพ้แน่เลย
Tower has been destroyed.
สภาพ <laughs> ทำใจ ก็คือมารีวิว skin จริงๆอะ โอ้โห โอ้โห
ของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้ย คาบอแน่เลย
Been defeated.
โอ้โห เละ
An enemy has been defeated.
คาบออะ
You have been defeated.
โอ้ย นาไฮยาเตะคิวเรานะไม่ใช่นาคอส
Enemy double kill.
จริงนาคอสก็เป็นศพอยู่ตรงบ่อเราแหละ
Eight.
โอ้ยเขาเก็บหมดเลยโอ้ย เออ เอ้าทำไมไม่ไม่จบอะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย แล้วก็ไม่จบเดี๋ยวเดี๋ยวโดนพลิก เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน อย่านะ อย่าเหิมเกริมให้มากนะพวกนี้ คิดว่าได้เปรียบเราทำอะไรเราก็ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะพลิกให้ดู พูดเป็นงั้นแหละ <laughs> ไม่รู้จะพลิกได้ป่ะ โอ้ดูสภาพพลิกยากมากๆเลยอ่ะ โอ้ย เหนื่อยเด้อ คิวได้แค่ศพเดียวเอง แล้วก็ตายหนึ่งนะ assist ไปเก้า
Your tower has been destroyed.
มันเป็น support แล้วกัน ลงตำแหน่งผิดโทษที ไม่ใช่ mage หรอกที่จริงเป็น support
เหนือความวุ่นวาย
โอ้ยตลกชะมัด โอเค เดี๋ยวค่อยๆไปแล้วกันเนาะ โอ้ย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  เจ็บไหมนั่นอะ เฮ้ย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 เอาไง เอาไง เอาไหม เอ้ย วางไป วางไป พลังเวท มา มา เดี๋ยวออกแบบเวทจ๋าๆเลย ซับนิดหน่อย ยิ่งก็ไม่นิดอะ ออกแบบตัดเลือดกับฟอร์ตี้ไปแล้วน่าจะไม่ค่อยตัดเลือดเท่าไหร่ โอเค dark ปรากฏตัวแล้ว เอายังไงดีเพื่อนเราไปตี dark กันไหม ไปไปไปตี dark ก็ตี dark ไปด้วย รอด้วย รอด้วย เราก็กลัวระแวงทุกพุ่มเลยเนี่ย วาง skill ทุกพุ่มเลย กลัวจัดๆ โอ้ยโอ้โห เอาไง เข้ามาไหม เฮ้ย เหนื่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ไหมเนี่ย วางกาวดักหนูไว้ อุ้ย แล้วมักลุม อุ้ย เละ
An enemy has been defeated.
เออ เขาเอาทาร่าเป็นเหยื่อ ล่อสิ
You have been defeated.
โอ้ย เละชีวิต เละชิมัด
An enemy has been defeated.
เฮ้ยแล้วมีเราตายคนเดียวเนี่ยนะ อะไรเนี่ย เราเราเป็นเหยื่อนะทุกคน
Double kill.
โอ้ย สภาพ
โจมตี Dark Slayer
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จริงๆตัวทีมเราก็ตัวโกงเยอะอยู่ โอ้ย เออดูดิทั้งทีมไม่มีใครตายเลยเราตายอยู่คนเดียว
โจมตี Dark Slayer
โอ้ย อะไรวะนี่ โอ้ย ผมเป็นเหยื่อนะครับ เออ ไม่ต้องตามทางหรอก ใช่ ไม่ต้องหรอก จริง จริงถ้าเล่นได้พยายามจบได้ก็รีบจบอะ เราก็โดนกลัวโดนพลิกอยู่พอสมควรเหมือนกัน อ้าว อ้าว ไฮยา ไฮยา เออ ไปไปไป ลัวกลางเลย เรามาแล้ว
กำลังดันป้อมอยู่
จบเลยเช้าแล้ว <laughs> ง่วงแหละ เออ นี่ก็เช้าแล้วจริงเนี่ย กี่โมงแล้ว โอ้ย ง่วงเช้าจริง งานเช้า วันหยุดแท้ๆตื่นเช้าขนาดนี้เลย
Your team has destroyed a tower.
โอเค ไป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 เอ
Onslaught.
อ เรียบร้อยมาทางก้า แกไม่ได้เกิดหรอกนะ เอ้ยเป็นไงล่ะ เราก็กล้าพูดกับเขาเนาะ ไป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 ตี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 
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อยไป จบเลยได้ไหม จบเลยได้จะดีมากเลยนะ จบเลยจบเลย มามามา แล้วเป็นในนี่ด้วยนะ Aleister ซึ่ง damage ค่อนข้างเบาโอ้ย นี่เมื่อกี้เตรียมก่อนติแล้วนะ ถ้ามันวิ่งเข้ามาหาเราเนี่ย เช่น อย่างนี้เป็นต้น เออ คิวมาหลอกให้ได้ เยี่ยม โอเค จบเลยไหม จบเลยไหม จบเลยก็ได้นะ จบเลยก็ได้นะ โอ้ย ยังไม่ได้ส่งเพิ่มเลย ไม่ ตีป้อม ไม่สนใจ ก็จะตีป้อม โอเค โอ้ยก็ไม่คิดว่าชนะ <laughs> โอ้ยตื่นเต้นมากเลยคิดว่าจะแพ้ โอเคครับ victory เย้ ก็นี่เนาะเขาก็บอกภารกิจอะก็เหมือนเคลียร์หมดแล้วเนาะสำหรับภารกิจ ก็ภารกิจนี้มันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับ Warrior Pass บางภารกิจ Warrior Pass มันอีกแบบหนึ่งอะแต่ก็ สร้างสร้างความเสียหายได้แปดหมื่นเยอะอยู่นะ แต่เป็นเปอร์เซ็นต์ไม่รู้เยอะหรือเปล่า ก็เอาที่ดูก็เป็น Aleister มือใหม่พอสมควร
สำแดงวิถี
อ่าว่าแล้วแหละไฮยาเตะต้องได้ เขา kill เยอะอยู่นะสำหรับเกมนี้ เขาถือว่าเป็นตัวแบกของเกมนี้ได้เลยนะเนี่ย เรายังแบกไม่ได้เลย ก็เอาไปคนละหนึ่งไลค์นะ ก็ฝากกดไลค์คลิปเราด้วยนะ สถิติในการลบนะครับ kill ไปได้แค่ kill ตัวเอง ตายสองค่ะ assist สิบสองค่ะ มีอันนึงที่ตายในบ่อด้วย โอ้ย น่าอายใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าผ่านไปแล้วเนาะ ชนะก็ถือว่าโอเคละ ก็ ก็จบได้ก็รีบจบอะ <laughs> อันนี้ item ที่ออกในเกมเนาะ เราก็พยายามเน้น support เนาะ ก็เลยพยายามออกตัดเลือดกับออก Forty ไว้ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับทีมระดับหนึ่งอะเนาะ อย่างน้อยก็แบบถ้าเราโดดใช้ skill โดนก็ slow ไปได้นะ สำหรับรายละเอียดในเกมเนาะ ก็สร้างความเสียหายไปได้ สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ รับความเสียหายได้ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เข้า teamfight ทั้งหมด สิบสาม ครั้งนะครับ ก็คิดเห็นไงกับ skin นี้ของ Aleister ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็เราขอฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ เพจ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจเราซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ เราขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย